สำหรับบูธ Mercedes-Benz ในงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo ครั้งนี้นะครับมากับคอนเซปต์ใหม่นะครับบูธเป็นแบบ Interactive นะครับในคอนเซปต์ที่ว่า The Vision of Beyond นะครับก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Mercedes-Benz นะครับไม่มีการใช้พริตตี้นะครับมาเป็นใช้เป็น Product Expert นะครับที่จะคอยแนะนำกับตัวลูกค้านะครับว่าสนใจรถรุ่นไหนก็จะมีตัว Product Expert เข้ามาอธิบายให้ฟังกันนะครับก็เดี๋ยวตามผมมาดูครับว่าปีนี้ใน Mercedes-Benz ครั้งนี้นะครับว่ามีรถอะไรบ้างครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธ Mercedes-Benz นะครับนั่นก็คือ Mercedes Maybach นะครับถือว่าเป็นรถที่มีราคาสูงติดอันดับต้นๆในงานนี้นะครับใครอยากจะเห็นรถที่มีราคา แพงติดอันดับในงานมหกรรมยานยนต์นะครับมาดูคันนี้เลยครับ Mercedes Maybach นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบคันเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะภายในไม่สามารถเปิดไปได้นะครับอันนี้ก็จะมี ความพิเศษความรายละเอียดอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะหนังอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในรถนะครับ เนี่ยเห็นนะ มันต้องมีกุญแจไม่มีกุญแจนี่ ไม่ออกนะที่จับประตูเนี่ยจะซ่อนไว้อยู่นะครับมี เป็น panoramic sunroof เลยนะข้างบนเนี่ยดูมองข้างในไม่เห็นเลยนะครับคุณต้องส่องข้างล่างเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบกระจกแบบ one way เลยนะก็จะมีการรายละเอียดอะไรต่างๆแล้วก็โลโก้ครับที่บ่งบอกความหรูหรานะครับก็คือตัวโลโก้ของ Maybach นะครับตรงนี้ นะ ให้ดูกันข้างๆนะ ตัวนี้ก็คือพื้นฐานก็คือ S Class แล้วก็มาเป็น S580 เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Mercedes Maybach S580 นะครับ หรูหราทีเดียวนะครับก็ ดู แล้วก็เบาะข้างในที่เป็นแบบ First Class ได้ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ต่างๆนะครับก็จะมีตัวแท็บเล็ตที่คอย control ออกไปนะนี่เขาเอาแท็บเล็ตออกไว้นะครับ ไม่มีนะครับก็เดี๋ยวมาดูคันอื่นกันครับในงานว่ามีไฮไลท์อะไรอีกบ้างนะครับโดยถ้าเกิดโซนด้านขวานะครับหันหน้าบูธนะครับโซนด้านขวาทางโน้นนะครับจะเป็นตระกูล Mercedes AMG นะครับแล้วด้านตรงกลางฮอเนี่ยนะครับตรงกลางบูธเขาเนี่ยเขาจะทำแบบลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะจะเป็นตระกูลพวกรถไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นพวกตัวไฮบริดนะครับ BEV ต่างๆเดี๋ยวพากันมาดูต่อเลยครับนอกจากตัวแรงตัวประหยัดแล้วนะครับในบูธ Mercedes-Benz ยังมีรถแนวครอบครัวหรือแนว Passenger Car ที่เป็น Multi Purpose นะครับอย่างตัวนี้ครับตัว Vito นะครับอันนี้ก็มีด้วยนะครับเป็นรถที่เหมือนเป็นรถตู้พูดง่ายๆนะครับขนคนขนครอบครัวไปได้หรือว่าจะเป็นรถแบบบ้านๆนะแนว SUV หรือแนว crossover ตามสมัยนิยมตอนนี้นะครับก็มีทั้งตัว GLA 200 หรือว่าจะเป็นซีดานขนาดเล็กเริ่มต้นนะครับในตระกูล Mercedes-Benz ก็คือตัว A200 นะครับก็มีงานมามีมาโชว์ในงานด้วยนะครับรวมไปถึงนี่ตรงกลางอย่างที่เป็นไฮไลท์นะครับ GLC 300e Coupe นะครับก็มีรถมาทั้งหมดนะอย่างที่ผมบอกไปนะตรงกลางนะซ่อนอยู่ตรง stage ตรงกลางเนี่ยเดินมาหลัง stage เนี่ยนะครับก็จะมีรถที่เป็นตระกูลพวกรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไฮบริด plug-in hybrid หรือว่าเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับก็มาดูกันได้นะครับในบูธ Mercedes-Benz นะครับนอกจากตัวแรงตัวประหยัดแล้วนะครับในบูธ Mercedes-Benz ยังมีรถแนวครอบครัวหรือแนว Passenger Car ที่เป็น Multi Purpose นะครับอย่างตัวนี้ครับตัว Vito นะครับอันนี้ก็มีด้วยนะครับเป็นรถที่เหมือนเป็นรถตู้พูดง่ายๆนะครับขนคนขนครอบครัวไปได้หรือว่าจะเป็นรถแบบบ้านๆนะแนว SUV หรือแนว crossover ตามสมัยนิยมตอนนี้นะครับก็มีทั้งตัว GLA 200 หรือว่าจะเป็นซีดานขนาดเล็กเริ่มต้นนะครับในตระกูล Mercedes-Benz ก็คือตัว A200 นะครับก็มีงานมาด้วยมีมาโชว์ในงานด้วยนะครับรวมไปถึงนี่ตรงกลางอย่างที่เป็นไฮไลท์นะครับ GLC 300e Coupe นะครับก็มีรถมาทั้งหมดนะอย่างที่ผมบอกไปนะตรงกลางนะซ่อนอยู่ตรง stage ตรงกลางเนี่ยเดินมาหลัง stage เนี่ยนะครับก็จะมีรถที่เป็นตระกูลพวกรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไฮบริด plug-in hybrid หรือว่าเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับก็มาดูกันได้นะครับในบูธ Mercedes-Benz นะครับส่วนไฮไลท์นะจริงแล้วในบูธ Mercedes-Benz นะครับมีไฮไลท์รถที่เปิดตัวใหม่อยู่ทั้งหมด ก็คือตัว SL 43 คันนี้นะครับรวมไปถึง C350e นะครับที่เป็นตัวไฮบริดรวมไปถึงตัว EQS ที่เป็นตัว Long Range แล้วนะครับ คันนี้พามาดูกันก่อนเลยนะครับตัว SL 43 AMG นะครับตัวนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในตัวรถได้นะครับตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบนะครับพร้อมเทอร์โบชาร์จนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ 381 แรงม้านะครับแล้วก็ไม่ให้ มีแรงบิดให้อยู่ที่ 480 นิวตันเมตรนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ multi projector เลยนะครับแล้วก็เป็นแบบ auto high beam ด้วยนะครับล้อเป็นล้อ AMG มาเลยนะครับใช้ยางมิชลินขนาด 27535 ขนาด 21 นิ้วนะครับมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นของ AMG นะครับแล้วก็จานเบรกนะครับเป็นแบบมีเซาะร่องเซาะรูนะครับเป็นรูนะครับระบายความร้อนด้วยนะครับตัวนี้หลังคาสามารถเปิดได้นะครับสามารถเปิดได้ตัวนี้เป็นหลังคาแบบผ้าใบนะครับนี่นะครับดุดันทีเดียวนะแล้วก็เปิดตัวครั้งแรกในงานนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับ ใช้ยางขนาดเดียวกันไหมเอ่ย2 305 50 R21 นะครับยางนี่ใช้เป็นของมิชลินคือตัว Pilot Sport 4นะครับ 4S ด้วยนะครับอันนี้ยางสำหรับ High Performance เลยแล้วก็ตัวนี้มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเวลาขับเร็วๆมันก็จะยื่นออกมาเองนะครับตัวนี้นะครับโลโก้ AMG ใครสนใจนะมาดูได้นะ SL 43 AMG นะครับตัวนี้ดุดันทีเดียวราคานะครับอยู่ที่ 11,700,000 บาทนะครับโอ้ ข้างในเขามีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะ นี่นะครับ ตรงไฟมีไฟอยู่ตรงที่ช่องแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ภายในก็เป็นไฟ ambient เนี่ยจะเป็นสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันอื่นๆอีกครับ อีก 2 คันครับที่เป็นไฮไลท์ในบูธ Mercedes ครับสำหรับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะมีไฮไลท์ซ่อนอยู่ตรงกลางนะครับ มีรถอีก 2 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวหมาดๆนะครับ ก่อนงาน Motor Expo นะครับ ฝั่งซ้ายผมครับก็คือ C350e นะครับ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ สามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว C350e ส่วนอีกคันหนึ่งครับฝั่งขวามือผมนะครับ เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็คือตัว EQS 500 4MATIC AMG Premium นะครับ ก็มาดูกันได้ นี้ต่างจากตัวเดิมยังไง วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ เป็นมอเตอร์ 2 ตัวแล้วนะครับ แล้วรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมาดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆที่จะให้ข้อมูลได้นะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ ที่บูธของ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ